แม่ชอบเนื้อผ้าแบบนี้นุ่มๆ บางๆ นุ่มๆ อาทิตย์ที่แล้วก็ซื้อไปตัวหนึ่ง ผ้ามันนิ่ม ข้อยต้องใส่นิ่มๆ หยาๆ ข้อยใส่บ่ได้ ผ้ามุ้ง อีกหน่อยก็หนาวแล้ว เขาเจ้าเตรียมเสื้อผ้าหน้าหนาวออกมาขายแล้ว ยุบยุบยับยับ อันสวยๆ เนี่ยมันก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตาข่าย มันหยากากสาก จะให้ใส่ยังไง หยากากสาก ใส่แล้วระคายเคือง จะใส่ทำไม ได้สองตัว ไปซื้อมาแต่ร้านพุ้น อันนี้ก็สวย 12 เหรียญ เสื้อเข้าวัด สีดำก็มี สีอะไรเขาเอิ้น สีอะไรไม่รู้ เดินดูค่ะ ก็ซั่นสิว่าช๊อปปิ้งบ่ ก็ได้มาแล้วละสองตัว เสื้อหน้าหนาว ตัวเล็กๆ ก็ไม่ได้แพงนะ ตัวละ 4-5 เหรียญ ผ้านิ่ม ผ้าเนื้อนิ่มๆ ไม่ได้แพง เตรียมตัวหน้าหนาวแล้วค่ะ มาดูของลดราคา ลดราคา
Ja, maar dat is gewoon voor lekker
ไม่แพง 3 เหรียญ ซื้อใส่เล่น อันนี้ก็เซ็กซี่ เปิดหน้าเปิดหลัง อันนี้เบอร์ S
Maar die zie je toch wel.
เบอร์ S
Ik vind deze
XXS XS แล้วก็ M XS เอาเบอร์ S นี่บ่ไป เอาตัวหนึ่ง 4 เหรียญ ไม่แพง
Ik heb S
อันนี้ก็กางเกงกีฬา ผู้สาวงามๆ สูงจนเพิ่น สูงพอ 180 สิได้บ่ หน้าสวย เสื้อผ้านักร้องค่ะ ก็มาลดราคาแล้ว ชุดนักร้อง S S X
Hoe zou dat niet goed gaan dan?
โอ้ sorry คือว่า XS ใส่ได้บ่ล่ะ มันน้อยโพด
Met survival bedoel je? Ja, gewoon workout.
ผู้สาวงามมาแย่งซื้อเสื้อผ้านำข่อย สาวแฟชั่น ซื้อลดราคา สนใจตัวเหลี่ยมๆ ยุบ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  แต่มันไม่มีใส่ข่อย มันมีแต่ใส่ใหญ่ๆ ใส่อะไร ก็เบอร์ M เบอร์ M คือทรงใหญ่ค่ะ แต่เบอร์ M เมื่อใด ทรงบักใหญ่ อันนี้เบอร์อะไร เบอร์ S อันนี้เป็นเบอร์ S แต่ก็ดูตัวใหญ่นะ เบอร์ S S แต่ว่าใหญ่ S แนวใด
Ja.
อาทิตย์ที่แล้วมันขาย 20 ตอนนี้ลดเหลือ 8 ลดราคา เอาไปใส่ร้องเพลง นี่เบอร์ M ข่อยผู้น้อยข่อยต้องใส่ S ชุดเขียวๆ แร่ๆ เสื้อสีชมพู กางเกงสีชมพู เบอร์อะไร ชุดกีฬา ชุดกีฬา แต่เราไม่ได้เล่นกีฬา โอ้ อันนี้ เสื้ออีหยังคือเป็นจั่งซี้ พี่น้องเบิ่งเอาดู เสื้อผ้าขี้ตะแล จักกะแลแหว่งไปไหน เฮ็ดไปทั่วไปทีปเนาะ เสื้อผ้านี่ก็ได้ โอ้ย เสียงเพลง ไว้ลบคลิปซะบ่ สีขาว ชุดเข้าวัด เกาะอก อันนี้ก็เกาะอก เบอร์อิหยัง 20 ยูโร ชุดยีน มาแย่งกันซื้อกับผู้สาว ผู้สาวงามๆ อันนี้ก็เป็นเลี่ยมเลี่ยม เบอร์หยังนั่น XS หยากักซาก แต่ว่ามันเหลี่ยมดี ไว้ใส่ร้องเพลงอะนะ มันได้ เราได้สีดำไปแล้ว เอาสีดำก็พอ ขายไม่ออก เหลือจักบาทแล้วนี่ อาทิตย์ที่แล้วก็ลด มันบอกว่า 10 ยูโร แพง เสื้อตัวนิดเดียว 10 ยูโร อาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่า ซื้อสามแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมหนึ่ง นี่ก็ขึ้นราคาอีกละ อาทิตย์ที่แล้ว 4 ยูโร เบอร์ S เสื้อฮัดเอาแต่นม ที่ข้อยมาเบิ่งอาทิตย์ที่แล้ว ไม่เอา มันไม่คุ้มค่ากับเงินเรา หน้าคล้ายๆคนไทย แต่บ่แม่นบ่แม่นดอก หน้าคล้ายแต่ไม่ใช่ 2 ยูโรกระโปรง กางเกงกระโปรง อันนี้ 1 ยูโร XS ยูโรเดียว สวยไหมคะ XS ของถูก ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง ซื้อของถูกก็ได้ 2 เหรียญ กางเกง นี่กี่เหรียญ อันนี้ 3 เหรียญ อันนี้สวย หัดเอาแต่อิจินิ เบอร์อะไร โอ้ เบอร์ใหญ่โพด เสียดายจัง ไม่มีเข็มขัดให้ด้วย เบอร์ 42 42 ก็สิเป็น L เบอร์ L อันนี้อะไร มาดูของถูกนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง ข้อยพ้อตัวหนึ่ง ข้อยจะเอาตัวนี้ แต่ว่าข้อยใส่ได้บ่ มันเป็น XS คิดว่าใส่ได้ มันยืด ใส่ได้อยู่ดอก เหรียญเดียวเอง ใส่ไม่ได้ก็ทิ้งไป ราคาไม่แพง พอแล้วค่ะ ได้หนึ่งตัว กระโปรงวับวับแวมแวม สวยไหม เหรียญเดียว เหรียญ 2 เหรียญ ได้สามตัว สามตัว เอาไปลองใส่ ปุ๊บปั๊บปั๊บ ไปลองใส่เบิ่งใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ก็ไม่เอา ใส่ได้ก็เอา ยังดีนะที่เขาเจ้าให้ลอง เสื้อผ้าเขาเจ้าให้ลอง ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่ามันใส่แล้วเป็นยังไง ไปลองค่ะ ชุดชั้นใน ชุดนอนไม่ได้นอน ชุดนอนใส่แล้วไม่ได้นอน ชุดว่ายน้ำ ชุดนอนไม่ได้นอน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปลองชุด ลองชุดแล้วก็กลับบ้านไปซื้อเอาไก่ กลับบ้านเรา แล้วค่อยไป on air ชุดชั้นในเขาก็เน้นสีขาวนะ ฝรั่งเน้นสีขาว แล้วค่อยเจอกันนะคะ ไปลองชุดกัน